สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 นะคะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพค่ะที่เราจะเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บและการดูแลสุขภาพนั่นเองนะคะแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรนะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าช่วงนี้อากาศเย็นก็มาแล้วนะคะอากาศเย็นมาหลายๆคนก็ชอบมากๆเลยได้ใส่ชุดสวยๆได้ออกไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆนะคะก็ได้ไปออกไปทำนู่นทำนี่ถ่ายรูปมาและยิ่งช่วงหยุดปีใหม่มีวันหยุดอีกเยอะเลยนะคะได้ออกไปเที่ยวกันนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องมาก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะคะดังนั้นวันนี้เราเลยเชิญคุณหมอมาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับโรคต่างๆที่อาจจะต้องระวังนะคะว่าจะสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงฤดูหนาวนี้นะคะเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยได้เที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขนะคะมีสุขภาพดีด้วยนะคะเรามาดูกันว่าโรคที่เราต้องระวังเนี่ยที่มากับอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยนะคะต้องมีอะไรบ้างที่เราจะต้องระวังและเราต้องดูแลตัวเองเบื้องต้นอย่างไรบ้างนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะท่านเป็นอาจารย์แพทย์นะคะประจำคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะขอต้อนรับนะคะท่านอาจารย์แพทย์หญิงภัทรวลัยสิรินาราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมากับอากาศเย็นค่ะอาจารย์ค่ะโรคต่างๆที่มากับอากาศหนาวนะคะ
ค่ะ
โรคที่เราจะเจอกันได้นะคะในช่วงหน้าหนาวท็อปท็อป
ค่ะ
ให้ทายไหมอาจารย์
ค่ะ
หวัดไหมอาจารย์โรคหวัดและไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อมันจะสามารถเกิดได้ในช่วงนี้ทำไมถึงเกิดเยอะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ มัน มันจะเป็นฤดูระบาด ฤดูระบาดของหวัดกับไข้หวัดใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่จะมาฤดูหนาวอยู่แล้วค่ะ
อ
มันเป็นตัวโรคตามตัวโรคค่ะ
ืมอื มไข้หวัดใหญ่ด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆก่อนหน้าเนี้ยเหมือนได้ข่าวว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยระบาดแล้วคน admit เยอะแล้วตอนนี้ยังเยอะอยู่ไหมคะอาจารย์
อะ ตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นค่ะ ตอนนี้เป็นโควิดเริ่มแทรกขึ้นมาแทน
อืม อ๋อช่วงนี้เป็นโควิดเริ่มแทรกขึ้นมาแทนอืมเพราะว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาคนก็จะแชร์กันในเรื่องของการให้ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันเยอะมากเพราะว่ามันเหมือนมันระบาดหนักแล้วคน
ใช่ค่ะ ใช่
admit เยอะแล้วถึงบอกว่าโรงพยาบาลเต็มเขาแชร์กันอย่างนั้นเลยนะอาจารย์ว่าโรงพยาบาลเต็มเพราะว่าเพราะว่าไข้หวัดใหญ่นะคะซึ่งตอนนั้นก็อาจจะเป็นจริงๆนะคะหลังนั้นก็เลยคนก็เลยแห่ไปฉีดวัคซีนอันนี้คือช่วยได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ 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 ก็คือว่าจะช่วยป้องกัน ถ้าเกิดแบบเกิดโชคร้ายติดขึ้นมาก็จะไม่เป็นเยอะ ก็คือจะไม่ถึงขนาดต้องเข้า
อืม
ไอ ซี ยู ลง ลงปอดเยอะ อย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยตรงนั้นมากกว่าลดความรุนแรงค่ะ
อืม ลดความรุนแรงนะคะซึ่งอาจารย์คิดว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่เราควรจะต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไหมคะอาจารย์
จำ จำเป็นมากนะคะ ก็คือฉีดได้ทุกคนนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นทุก
ค่ะ
หนึ่ง ปีค่ะ
อืมอ๋อแสดงว่าไม่ใช่ฉีดทีเดียวแล้วอยู่ยาว <chuckles> ฉีดปีละหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
ท เอ่อ เพราะมันอยู่ ภูมิมันอยู่ได้แค่นั้นเหรอคะอาจารย์
เพราะว่าเชื้อเนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกปีค่ะเราก็เลยจำเป็นต้องปรับ
อ้าวเหรอคะ
ปรับพวกสูตรให้มันเข้ากับปีนั้น
อ๋อ
ๆ ค่ะ
อืม แปลว่าเชื้อที่มันระบาดในแต่ละปีมันเป็นคนละตัวกัน อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ก็เป็นชื่อไข้หวัดใหญ่เหมือนกัน
ใช่ ๆมันมีหลายสายพันธุ์มาก
อ๋อ อ๋อมันมีสายพันธุ์ แล้วแต่ว่าช่วงไหนสายพันธุ์ จ ไหนจะการระบาดรุนแรง แต่สิ่งที่จะเชี่ย
ใช่
ช่วยได้ก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีน
ใช่ค่ะ
ปีละ หนึ่ง ครั้ง เราควรจะเริ่มฉีดตอนไหนอะคะอาจารย์ ฉีดตอนนี้ทันไหมเนี่ย?
ก็ส่วนใหญ่จะเริ่มฉีดกันประมาณเดือนพฤษภาถึงมิถุนา
อื
ถึงกันยาพวกเนี้ยค่ะ
ม
ของทุกปีค่ะ
อืม ของทุกปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
อือฮึ ใครถ้าไม่ฉีดก็ฉีด ฉีดก็ดีฉีดได้
ฉีดได้ ฉีดได้ยัง ยังฉีดได้อยู่
จริง ๆฉีดเถอะ เพราะว่าเดี๋ยวก็หน้าหนาวก็อีกตั้งหลายเดือน หลายเดือนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการระบาดกันอีกก็น่าจะอันตรายด้วยโดยเฉพาะในกลุ่มไหนที่อันตรายมากสำหรับเรื่องของโรคหวัดกับโรคไข้หวัดใหญ่คะอาจารย์
ค่ะ อา กลุ่มผู้สูงอายุค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็ประมาณอายุ หกสิบ ขึ้นไปนะคะ จะ ควรจะต้องฉีดค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบไปเกิดติดมานะคะ มันก็จะเป็นเยอะ เป็นรุนแรงกว่ากลุ่มที่เป็น
อืม
วัยหนุ่มสาวหรือคนแข็งแรง
อื
ค่ะ
ม ค่ะ ซึ่งตัวไข้หวัดใหญ่เนี่ย คือถ้าเป็น ถ้าเป็นแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าแบบอาการแค่นี้เราอยู่บ้านได้ หรือว่าแบบ เฮ้ย ไม่ควรแล้วต้องพาไปพบคุณหมอ อย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นกับระดับความรุนแรงที่เป็นนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าเป็น อ่า มีไข้สูง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยกระดูกมาก ๆ จนแบบแทบลุกไม่ได้นะคะ หรือว่าทานข้าวไม่ได้เลย
อืม อืม
อ้วก อาเจียนตลอด อันเนี้ย อันเนี้ยเป็น
อืม
เป็นข้อบ่งชี้ว่า เออ มาโรงบาลดีกว่าค่ะ
อืม หรือ หรือสูงอายุ งี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่สูงอายุควรค่ะ
หรือว่ามีโรคประจำตัวอื่น ๆ ถ้าป่วยเป็นโรคนี้มาพบคุณหมอก่อนดีกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งคุณหมอก็จะตรวจเองว่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดา หรือว่าไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมคะอาจารย์ เพราะบางคนเหมือนแยกยากใช่ไหมคะอาจารย์
บอกได้คร่าว ๆ ว่า ถ้าเกิดเป็นเยอะ เป็นรุนแรงเนี่ย ต้องเป็นไข้หวัดใหญ่
ต้องใหญ่กว่า
ใช่ๆ
<laughs> ถ้าเป็นเล็ก ๆ ก็คือเป็นไข้หวัดเล็ก <chuckles> ไข้หวัดธรรมดานะคะแต่ว่านี่ก็คือจะเป็นสิ่งที่เราสามารถเจอได้ในช่วงนี้
ไข้หวัดธรรมดาใช่ๆ ค่ะ ค่ะ
การป้องกันนอกจากฉีดวัคซีนแล้วมีอะไรอีกไหมคะอาจารย์
ก็คือพวก อ่า ล้างมือก่อนทานข้าวพวกนี้ค่ะ อาจจะติดทาง นอกจากการหายใจแล้วก็เป็นทางมือแบบติดติดเปื้อนมาใช่ๆจะติดจะติด
เอามาขยี้จมูกอะไรอย่างงี้ได้เหมือนโควิดใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยอาจจะต้องแบบระวังเรื่องล้างมือนิดหนึ่งนะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยู่ร่วมบ้านกับคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่
อืม
อาจจะต้องมีการแยก
ค่ะ
แยกเป็นคนละโซน แบบอย่าพักร่วมกันแยกข้าวของเครื่องใช้
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าเอาพวกแอลกอฮอล์ไว้มาเช็ดพวกสารบลีชอะค่ะ มามาเช็ดตามประตูลูกบิด
ค่ะ
อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
เพื่อฆ่าเชื้อหน่อย
ในช่วงนี้นะคะจริง
ค่ะ
ๆ เมื่อกี้นี้อาจารย์ก็พูดมาแล้วด้วยว่า ตอนเนี้ยไข้หวัดใหญ่อะ ก็คือเริ่มซาลง แต่ว่าที่เป็นก็คือโควิด
ค่ะ ใช่
ที่มี ที่มีการระบาดเยอะในช่วงนี้ หมายถึงว่ามีผู้ติดเชื้อที่ ที่เยอะแล้วก็แสดงว่าเห็นชัดว่าตอนนี้เหมือนกับระบาด
ที่ที่เริ่มขึ้น
ระบาดใหม่
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากค่ะอาจารย์ เพราะนี่มันกำลังเข้าสู่ช่วงหน้าหนาว ซึ่งช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะเป็นช่วงปีใหม่
ค่ะ
มันจะเป็นช่วงหยุดยาว แล้วเราก็ต้องไป ออกไปเที่ยวค่ะ ไปเจอผู้คนเยอะแยะ
ค่ะ
หรือว่ามันจะมีงาน เฟสติวัล แบบ มิวสิกที่แบบว่าต้องไปรวมๆกันเป็นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นแบบว่าเป็น hall บ้าง outdoor บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ต้องไปเบียดไปเสียดอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาจารย์มีข้อแนะนำในการป้องกันตัวยังไงบ้างคะในช่วงนี้ ทั้งไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดา ไข้หวัดใหญ่ และไข้หวัดโควิดค่ะ
ก็อันดับแรกก็คืออาจจะต้องใส่หน้ากากนะคะ คือทางซี
อืม
ดี ซี สหรัฐอเมริกาเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มรณรงค์ใหม่ว่าอยากให้ใส่หน้ากากในการอยู่ในที่สาธารณะ เพราะว่าสามารถช่วยป้องกันเชื้อจากตัวเองและคนอื่นได้นะคะ อาจจะขอความร่วมมือช่วงนี้เฉพาะในช่วงที่มีการระบาดนะคะ
อืม อืม
รวมถึงว่าถ้าใช้มือจับ อ่า พวกของต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีการล้างมือก่อนนำขยี้ตา ขยี้ปากพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าเกิดใครป่วยเนี่ยก็อยากขอความร่วมมือว่าช่วยอย่าเพิ่งออกไปเที่ยวขอให้พ้นระยะ
อืม
ระยะแพร่เชื้อก่อนเพื่อจะได้ป้องกันไม่ให้ระบาดเป็นวงกว้างค่ะ
อืม อืม นะคะ โอ้โฮ ช่วงปีใหม่ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าป่วยเนี่ย ก็ หนึ่ง เที่ยวไม่สนุกแล้ว ที่สำคัญคืออาจจะไปแพร่เชื้อให้คนในครอบครัวหรือคนอื่นก็ยังได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นไปได้ก็ใส่หน้ากากกันไปก่อน
ค่ะ
ถึงอยากจะออกไปเที่ยวเราคงห้ามไม่ได้จริงๆช่วงปีใหม่นะคะอาจารย์
ค่ะ
ก็คือ อ่า ก็คงทำ เรียกว่าทำมาตรการโควิดไหมคะ หน้ากาก กินร้อน
ใช่ๆ
ช้อนกลางล้างมือด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่หน้ากากก็คือตามนี้เลย
ใช่ ใช่ ๆ
อ่า อันนี้ก็คือโรค โรคกรุ๊ปแรก กรุ๊ปแรกที่จะเจอก็คือพวกหวัดไข้ทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
ไข้หวัด หวัด
ไข้หวัดทั้งหลาย
ไข้หวัดด้วยโควิดด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ที่จะมีอาการก็คือเป็นกับระบบทางเดินหายใจที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ทีนี้มาอย่างที่สองนะคะ เมื่อกี้เห็นใน ในชาร์ตที่อาจารย์ทำไว้ <chuckles> อาจารย์ในชาร์ตที่อาจารย์ทำไว้นะคะ ก็คืออาจารย์เตรียมมาก็จะมีอันนึงก็แปลกก็คือที่อาจารย์บอกว่าจะมีเรื่องของท้อง
ค่ะ
ท้องร่วงท้องเสียจะเกิดในช่วงนี้ปกติเนี่ยจะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะคุ้นว่ามันจะชอบเป็นในช่วงหน้าร้อนนะคะอาจารย์ทำไมโรคนี้ถึงมาในหน้าหนาว
ค่ะ
แต่เรื่องที่ประหลาดใจก็คือลูกโปรดิวเซอร์ก็คือเพิ่งเมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็คือเพิ่งพาไปเข้าโรงพยาบาลมา
ค่ะ
admit เลยทีเดียว เพราะว่า
ค่ะ
อาหารเป็นพิษเหมือนกันเลยตรงตามที่อาจารย์บอกเลย
ค่ะ
อาจารย์ขา ทำไมมันเกิดโรคอะไรตอนนี้ในช่วงนี้ได้คะ
อ๋อค่ะ เพราะว่ามัน มันสามารถระบาดได้โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กเล็กที่ไปโรงเรียน
อ๋อ
โรงเรียนแบบอยู่ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แบบอยู่กันเยอะ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเด็กคนหนึ่งเริ่มป่วยขึ้นมานะคะแล้วก็เราไม่ได้มีมาตรการเรื่องของทำความสะอาดที่โรงเรียนมากเพียงพอ
อืม ค่ะ
เชื้อนี้เนี่ยมันสามารถเข้าทางพวก ทางปากทางจมูกได้แบบเราขยี้ขยี้อะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คืออาจจะต้องแนะนำว่ามันอาจจะต้องมีการล้างมือ หรือว่าทำ Big Cleaning ที่โรงเรียนด้วย
อืม
เพื่อป้อง เพื่อป้องกันหยุดการระบาดในวงกว้างนะคะ
อืม
เช่นเอา เอา bleach ก็คือพวกสารฟอกขาวเช็ดเช็ดตามพื้นตามลูกบิดตามห้องน้ำอะไรพวกนี้ที่เด็กที่อยู่ไปอยู่รวมกันในโรงเรียน
ค่ะ
อันนี้จำเป็นค่ะ เพราะว่าหยุดป้องกันไม่ให้มันระบาดไปยังเด็กคนอื่นเป็นวงกว้างได้ เพราะตอนนี้หลายๆที่เนี่ยเริ่มมีระบาดเป็นกลุ่มใหญ่ๆในกลุ่มเด็กเล็ก เนื่องจากว่าเรื่องของ
อืม
อุจจาระร่วงเฉียบพลันเนี่ยมันสามารถ อ่า ทางพวกทางมือทางอะไรที่แบบเรายังไม่คลีนพอแล้วเชื้อเข้าไป
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ซึ่งเด็ก
ค่ะ
ๆ เนาะ เขายังไม่รู้จักป้องกันแบบเหมือนผู้ใหญ่ด้วยเนาะเล่น
ค่ะ ค่ะ
โอ้ นัวเนียนัวเนียกันแบบว่าก็เลยเล่นกลิ้งกันไปมาได้นะคะ
ใช่ๆก็ ใช่ อาจจะต้องมี Big Cleaning เพิ่มนิดหนึ่งในช่วงนี้
อาเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องฝาก ฝากถึงโรงเรียน ตอนนี้ก็คือกำลังระบาดจริงด้วยใช่ไหมคะเออ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือฝากถึงโรงเรียนต่าง ๆ ในช่วงนี้หยุดเสาร์อาทิตย์หรือหยุดอะไร ก็คือช่วย ก แบบทำความสะอาดที่เป็นพิเศษ เพราะตอนนี้กำลังระบาดนะคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นเหมือนอุจจาระร่วงเฉียบพลัน ก็คือสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
การดูแลเบื้องต้นค่ะอาจารย์ขาสำหรับบางคนเนี่ย
ค่ะ
บางคนก็เหมือนกับ เอ๊ะ ถ้าอาการไม่เยอะเนี่ยสังเกตยังไง ดูแลยังไง และสังเกตยังไงว่า ถือว่าอาการเยอะแล้วต้องพาไปพบแพทย์คะ
อ๋อ ค่ะ ก็การดูแลนะคะว่า ถ้าเกิดอาการเนี่ยเรายังรู้สึกว่าถ่าย ถ่ายเหลวยังไม่มากถึงขนาด ห้า ห้าถึงหก ครั้งต่อวัน
ห้าถึงหก ครั้งต่อวัน
ค่ะ หรือว่าไม่มี ได้มีไข้สูงอะไร ก็สามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็คืออาจจะต้อง อ่า พักผ่อนให้เพียงพอทาน
ค่ะ
ทานยาที่แบบ ที่สามัญประจำบ้านได้
ค่ะ
แล้วก็ แต่ถ้าเริ่มมีไข้สูง อาเจียนเยอะ ปวดท้องเยอะ อาจจะต้องรับยาฆ่าเชื้อที่โรงพยาบาล
อื
นะคะอ่า
ม
นี่ นี่ก็เป็นตัวอย่างว่า อ่า วิธีการที่เราจะดูนะคะว่า
จะ จะไปส่งไหม
ขึ้นกับความรุนแรง
อา ว่าแบบว่าจะไป จะไปส่งคุณหมอไหม หรือว่าดูแลเบื้องต้น
ค่ะ
ทีนี้การดูแลเบื้องต้นอยู่บ้านเนี่ยค่ะ ที่คุณหมอว่าทานยาสามัญประจำบ้านได้ ก็คือกรณีแบบมีไข้ อะไรอย่างงี้เหรอคะอาจารย์ ปวดท้อง อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ถ้ารู้สึกเป็นไม่เยอะมาก
ค่ะ
แบบถ่ายเหลวไม่ได้แบบถ่ายจนเริ่ม ม หมดแรงพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อันเนี้ยเราสามารถที่จะ อ่า รักษาที่บ้านได้
รักษาที่บ้านได้นะคะก็
ค่ะ
แล้วก็คือยา แล้วยาที่เราจะไท ใช้ทานให้ ให้ลูกเราทานนี่มีอะไรบ้างคะอาจารย์?
อ๋อ ส่วนใหญ่จะเป็นยาพวกพาราเซตามอล Tylenol พวกเนี้ยค่ะ
ได้เหมือนกัน น้ำเกลือ
ใช่
เกลือแร่ หรืออะไรอย่างงี้ ท ได้ไหมคะ ต้อง ต้องทาต้องมีไหมคะ?
ได้ มีค่ะ ก็เป็นพวกน้ำเกลือ เกลือแร่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดถ่ายมาก
อา
ๆ แล้วเริ่มมีอาการปวดบิดพวกเนี้ยค่ะ อาจจะเป็นข้อบ่งชี้ว่าอาจจะต้องไปพบแพทย์นิดหนึ่งว่าอาจจะต้องมียาอะไรเพิ่มเติมไหม
เพิ่มเติมไหมทีนี้
ค่ะ
อะ ทีนี้เรื่องของยา ก็คือจะเป็นพวกแบบพาราได้ อะไรเงี้ย ถ้าเป็นไข้
ค่ะ
หรือว่าเป็นพวกเกลือแร่ต่าง
ค่ะ
ๆ ผงเกลือแร่ต่าง ๆ ได้
ค่ะ
แล้วอาหารการกินล่ะคะ ต้องระวังอะไรบ้างสำหรับเด็ก ๆ ที่ ที่อาจจะท้องร่วงอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลอยู่ที่บ้าน
อ๋อ อาจจะ ควรจะเป็นอาหารที่เป็นต้มสุกสะอาดนะคะ
อืม
ก็คือ ก็คือ อะ ถ้าต้องให้ร้อน อุ่นร้อนจริง ๆ พวกเนี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าถ้าอากาศ ถ้าเกิดอาหารทิ้งไว้นาน ๆ เกิน ห้าถึงหก ชั่วโมงแล้ว อาจจะต้องทิ้งไปดีกว่า เพราะถ้าเกิด
อืม
บางช่วงที่มันระบาดเยอะ ๆ อะค่ะ อาจ อาจจะต้องระวังตรงนี้เพิ่ม
อืม
แล้วก็ล้างมือก่อนทานข้าว
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ อันน่า น่าจะช่วยได้ค่ะ
อืม ก็คือเป็นอาหารอะไรก็ได้ ร ขอให้ร้อนก็พอ
ร้อน สุก สะอาด
สุกสะอาด ไม่ได้ว่าจะเป็น
ค่ะ
ต มีบางชนิด หรือบางอะไรที่ห้ามกินใน ใน ในภาวะ ภาวะท้องเสีย อะไรอย่างงี้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์?
อ๋อ ค่ะ ก็ถ้าเป็นท้องเสียอาจจะแบบเลี่ยงพวกนม อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ ต้องเลี่ยงนม โอ้เด็ก
ใช่
ๆ ถ้าไม่ได้กิน ต้องไม่ได้กินนมนะ ต้องพักนะคะคุณ แม่ ไม่งั้นเดี๋ยว
พักก่อน
อา พักก่อนในช่วง ช่วง เอ่อ ถ้าเกิดมี มีอาการถ่ายอยู่ใช่ไหมคะถ่ายเหลวอยู่
ๆใช่ใช่ค่ะ
อา อันนี้ก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
ของไอ้ตัว อ่า อ่า โรคอุจจาระร่วง มีอีกไหมคะอาจารย์ที่ต้องระวังใน ใน ในเรื่องของที่เราต้องมีความรู้เพิ่มในเรื่องอุจจาระร่วงเฉียบพลัน
อ๋อ ถ้าเกิด ถ้าเกิดที่บ้านมี มีเด็ก ๆ หลาย ๆ คน แล้วก็เริ่มป่วยตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปใน ในโรคเดียวกันน่ะค่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็น น่า น่าจะเป็นข้อบ่งชี้ว่าต้องทำ Big Cleaning ที่บ้านนิดหนึ่งนะคะ
อ๋อ
ก็คือต้องแยกเด็กป่วยออกไปนะคะ แล้วก็ อ่า เช็ดทำความสะอาดตามที่มันต้องจับร่วมกันนะคะ ตรงนั้น เพราะมันเป็นแหล่งที่สามารถจะทำให้ติดไปเรื่อย
อืม
ๆ ได้
อืม
ค่ะ
ตู้เย็น มือจับตู้เย็นอา
ใช่อาจจะต้องต้อง ต้องทำ ทำ Big Cleaning หน่อย
อ๋อ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ๋อ ลึกบางที สำคัญเหมือนกันนะคะอาจารย์ บางคนก็ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้นึก นึกไปถึงแต่ยาว่าจะต้องให้ลูกกินยาอะไร
ใช่
และดูแลอาหารยังไงให้ลูกหายป่วย แต่จริง ๆ ก็คือเขาอาจจะแพร่ไปถึงคนอื่นได้ แล้วเชื้อในเด็กนี่คือสามารถถึง ส ถึงผู้ใหญ่ได้ไหมคะ?
อา ถึงได้ค่ะ เป็น เป็นเชื้อเดียวกัน
อืมเชื้อเดียวกัน แต่ผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้รุนแรงมากหรือเปล่าคะ ถ้าถ้าติด
ใช่ๆ
อ
ก็ไม่
ื
ไม่รุนแรงเท่า
ม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาจจะเผลอแอบติดกับเด็กมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย ก็เลยคิดว่า เพราะว่าก็เหมือนจะมีอาการเมื่อไม่กี่วันนี้ก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
เออ เออ มันเป็นกันเยอะจริง ๆ ด้วยอย่างที่อาจารย์ได้บอกเลยว่าในช่วงนี้นะคะ
ใช่ๆ
เพราะหลายคนอาจจะนึกไม่ถึง
ค่ะ
แต่บอกเลยว่ามีแน่ ๆ ก็คือเรื่องอุจจาระร่วง ไม่ใช่เฉพาะหน้า หน้า ช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็ยังสามารถเจอได้ อะ
ค่ะ
นี่ก็คือ สอง โรคแรกที่จะเจอในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวมีอีก มีอีกโรคก็คือ อ่า เรื่องของมี อ้อ โรคเกี่ยวกับปอดทางเดินหายใจอืม
ค่ะ ค่ะ ก็ ก็อาจจะต้อง ต้องเพิ่มความระวังนิดหนึ่ง เพราะว่าสามารถ ผู้สูงอายุอะสามารถปอดอักเสบ ปอดบวมได้
อ
ในช่วงฤดูหืนาวค่ะ
ม
ก็ถ้าเกิดไปเที่ยว อะไรอย่างงี้ อาจจะต้อง อ่า หาเสื้อผ้าที่อบอุ่นเพียงพอใส่ด้วยนะคะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงที่คนแออัด
อืม
หรือว่าแน่นเยอะ ๆ นะคะ อาจจะไปอยู่ที่แบบคน
อืม
ไปเที่ยวที่คนน้อย ๆ นิดหนึ่งก็ ก็จะลดความเสี่ยงตรงเรื่องของโรคที่มากับ
อืม
ทำให้ปอดอักเสบได้ อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
อืม เอาเป็นว่าถ้า ค บ้านไหนมีครอบ ครอบครัวไหนมีผู้สูงอายุ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวช่วยในช่วงปีใหม่นี้นะคะก็เลือกที่ที่โล่ง
ค่ะ
ๆ ไม่
จะจะดีกว่า ดีกว่า
อย่าพาไปแออัดมาก แต่ถ้าต้องไปจริง
ใช่ค่ะ
ๆ ก็ต้องหน้ากากใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ๆจะช่วยได้เยอะ แล้วก็ระวังเรื่องแบบล้างมือ เชื้ออาจจะเปื้อนตามมือแล้วขยี้ก็จะติดได้เหมือนกัน
อืม อาติดได้เหมือนกัน อย่างเช่นไปห้องน้ำสาธารณะ
ค่ะ
เพราะต้องเดินทางในช่วงปีใหม่ไปเที่ยวตาม
ใช่ๆ
คาเฟดัง ๆ ร้านอาหารอร่อย ๆดังๆเงี้ยอา
ล้างมือหน่อย
ก็ต้องคือพยายามต้องแบบเน้นว่าล้างมือยังเหมือน
ค่ะ
ยังเหมือนเดิม
ค่ะ
ไป เอาเป็นว่าปีใหม่นี้ไปเที่ยวเนี่ย แอลกอฮอล์ต้องพกแบบเดิมอะค่ะ ใช่ไหมคะ เหมือนช่วงโควิดเลย
ค่ะ
หน้ากากแอลกอฮอล์เนี่ยต้อง ต้องพก อืม
ก็ถ้าเป็นเชื้อโรคที่มากับอุจจาระร่วงนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแอลกอฮอล์แบบพ่นอาจจะไม่เพียงพอ
ไม่พอด้วยโอ้โฮ
เพราะว่าเชื้อไม่สามารถ
มันอดทนโอ้โฮ
ละลายได้ใช่ ต้อง ต้องใช้สบู่อะค่ะ
อ๋อโอเค
ถึง ถึงจะออกได้
ถ้างั้นก็ยิ่งง่ายค่ะ
ต้องใช้สบู่ดีกว่า
อา งั้นตามร้านก็คือให้ล้างสบู่อ๋อ
ใช่ อย่างงั้นดีกว่า ถึงจะกันโรคจากอุจจาระร่วงได้
โอเค นะคะ ถ้าเป็นประเด็นของอุจจาระร่วงเนี่ยต้องเป็น
ค่ะ ต้องเป็นสบู่
ต้องเป็นสบู่ อา พกสบู่เหลวหรือสบู่ในห้องน้ำได้อืม
แล้วก็ ก็ล้างอย่างน้อย ยี่สิบ นาที เอ๊ย ยี่สิบ วิ ยี่สิบวินาที
ยี่สิบวิอา เหมือนเรา
ล้างให้ทั่ว
มาให้ทั่วเหมือน เหมือนตอนเราเรียนในโค ช่วงโควิด
ใช่ ๆ
อา เอาแบบนั้นเลยนะคะ ถ้าจะป้องกัน อันนี้สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องออกไปทานข้าวข้างนอกในช่วง
ใช่ๆ
ช่วงปีใหม่นะคะ เป็นช่วงที่ต้อง
ค่ะ
ต้องทานข้าวจริง ๆอา
ค่ะ
นะคะ อะ แล้วก็มีอีกหนึ่ง หนึ่งโรค อันนี้สาว ๆ ไม่รู้หนุ่ม ๆ จะเป็นหรือเปล่าอาจารย์คะ ผิวแห้งค่ะ ผิวแห้งในช่วงหน้าหนาวนี้ค่ะ
อ๋อ
มันเจอได้บ่อยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือมันหนาวแหละ แล้วเราก็อาบน้ำร้อน ยิ่งอาบก็ยิ่งเป็นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ๆๆใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะ ก็อาจจะถ้าเกิด ถ้าเกิดผิวแห้งเยอะ ๆ อาจจะหลีกเลี่ยงการอาบน้ำร้อนนะคะ
อืม
ใช้น้ำอุณหภูมิธรรมดาแทนค่ะ
อืม
แล้วก็อาจต้องซื้อโลชันมา มาทาแก้ แก้ผิวแห้งด้วย อาจต้องใช้ยาช่วยนิดหนึ่ง
อืม
เป็นใช้พวกโลชัน
อืม
มอยเจอไรเซอร์ พวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ คือปกติอาจจะเป็นคนไม่ได้เป็นคนทาครีม แต่ช่วงเนี้ยก็ต้องทาครีมนิดหนึ่งค่ะ
ตั้งบ่อยขึ้นนะ
บ่อยขึ้น แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ น้ำร้อนก็ไม่ต้องปรับแบบ แบบจนเป็นฝ้าทั้งห้องน้ำก็ได้
ใช่ๆ ๆ ๆ ถ้าเป็นอุณหภูมิแบบลงมานิดหนึ่ง
อุณหภูมินิดหนึ่ง คือตอนนี้ถ้าไม่ให้เปิดเลยก็ อืม จะแบบไม่ไหวอาจารย์
ก็ก็เกินไป <chuckles>
นี่บางคนไปเที่ยวทางเหนือ อะไรเงี้ย อา แบบภูเขาบนดอยก็จะอากาศเย็นมาก
ค่ะ
แต่แค่ว่าไม่ควรแช่แบบร้อน ๆ นาน ๆ เหมือนแบบไปญี่ปุ่น อะไรเงี้ย ไม่ไม่ควรแช่นะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่ายิ่งจะทำให้ผิวยิ่งแห้ง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะอือ
อา
ซื้อครีมมอยเจอไรเซอร์เพิ่มด้วย
ต้อง พกไปด้วยนะคะ แล้วก็ขยันทา
ค่ะ
อันนี้ก็จะสามารถเจอในช่วงนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ อา แล้วเห็นอาจารย์บอกว่า ช่วงปีใหม่หรือว่าช่วงวันหยุดเนี่ยในหน้าหนาวก็จะออกเที่ยวกันในช่วงปีใหม่
ค่ะ
มีอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์ก็กังวลใจและอยากจะมาเตือนแล้วให้ความรู้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องของการ อ่า เปิด เปิดแอร์นอนในรถนะคะเวลาสมมุติเราไปอยู่ตาม
อืม
อ่า ภูเขา หรือว่าพวกเนี้ยค่ะ
อืม เพราะว่าเด็ก หรือไม่ก็เดินทางระหว่างที่เดินทางเช่น
เดินทางใช
แบบอยู่กรุง่เทพจะไปขึ้นเหนือ จะไปเที่ยวดอย แล้วก็แบบง่วง
ค่ะ
ระหว่างทางอย่างเขาก็เปิดแอร์นอนบนรถอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้อันตราย คืออยาก อยากจะเตือนนะคะ
อืม
เพราะว่าอาจจะมีก๊าซพิษบางอย่างรั่วกลับเข้ามาในรถ แล้วทำให้หมดสติหรือเสียชีวิตได้นะคะ
อืม อืม
ทางที่ดีคือลด ลดกระจก แล้วก็ใช้ อ่า natural air ดีกว่า
ค่ะ
อย่าเปิดแอร์แล้วปิดกระจกแล้วนอนในรถนะคะ
อืม
หรือว่าตามภูเขาที่ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ ถ้าดีที่สุดก็คืออย่า อย่าใช้เป็นแบบระบบอากาศปิดมาก เพราะว่ามัน มันจะมีการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ แล้วมันมีแก๊สพวกนี้ทำให้หมดสติได้เช่นกัน
อ๋อ หมายถึงว่ามันก็คล้าย มันเหมือนกับเราเปิดแอร์ในรถ แต่ว่า เช่น แบบเราไปพัก เราไปพักใน resort หรืออะไรสักอย่าง
รี resort ที่ไม่ได้เป็นแบบ อ่า โรงแรม ย โรงแรม ห้าดาวมาก
อาค่ะ
ๆ อาจจะเป็นโรงแรมทั่ว ๆ แบบนิดหนึ่งที่เป็นใช่
โฮมสเตย์มีอะไรเล็ก
ๆประมาณนั้นใช่
ๆอะไรอย่างเงี้ย resort เล็ก ๆ อย่างเงี้ย คือบางทีมันจะมีเครื่อง ฟ ทำ ทำน้ำร้อน ใช่ไหมคะที่มันอาจจะมีการเผาไหม้คล้ายๆกัน
ใช่ใช่ค่ะ ไม่สมบูรณ์ใช่
มันไม่สมบูรณ์ คล้าย ๆ ก็การทำ
ค่ะ
มันก็คล้าย ๆ กับเหมือนเราเปิดแอร์ในรถด้วย
ใช่ มันจะมีการ
อ๋อ
อา ก๊าซมัน อาก๊าซมันรั่วกลับเข้ามา แล้วทำให้หมดสติหรือเสียชีวิตได้
อ๋อ
ตาม ตามภู ย สูง ๆ พวกเนี้ยค่ะ มันก็จะมีเคสแบบนี้มาเรื่อย ๆ ทุกปี
อ๋อ
แต่ไม่เยอะ แต่ว่าค่ะ
แต่แต่ก็ยังมี จริง ๆในรถ
ยังมี
ในรถเนี่ยถึงแม้เราจะรู้กันว่า
ค่ะ
ว่ามันอันตรายไม่ควรนะแต่ก็มีเรื่อย
ค่ะ
ๆ เลยนะอาจารย์ ที่เหมือนกับที่มีแบบในข่าวว่าแบบมีการเหมือนพาดหัวข่าวว่า
ค่ะ
โอ้ ได้เสียชีวิตเหมือนนอนในรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริง ๆ ก็เลยเป็นห่วง
อืมค่ะ
อาจารย์ก็เลยเป็นห่วง แล้วก็คุยกันว่าในช่วงปีใหม่มันช่วงเดินทาง บางทีรถติดแล้วทำให้หลายคนง่วงก่อนที่จะถึงจุดหมาย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะรู้สึกว่างีบแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก ไอ้งีบแป๊บเดียวนี่แหละ
ค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ ก็ลด ลดกระจกลงดีกว่าแล้วก็เปิดเป็น
อืม
อ่า อากาศปกติถ่ายเทเข้ามาจะปลอดภัยมากกว่าค่ะ
อืม อืม หรือถ้าใครมีวางแผนแล้วอยากจะให้พกพัดลม พัดลม คือถ้าบางคนร้อนนะคะ เปลี่ยนเป็นพัดลมดีกว่าเปิดแอร์ อา เปิดพัดลมแบบเดี๋ยวนี้มีพัดลมแบบ แบบชาร์จแบตในตัวนะอาจารย์
อ๋อค่ะ
เนี่ยก็คือเราก็เปิดพัดลมเป่า
ๆ
ๆ อ่า นอน อย่างเงี้ย จะน่าจะปลอดภัยกว่า
ค่ะ
เตรียมไว้ล่วงหน้าได้ เดี๋ยวไม่ อ่า ตอนก่อนจะเดินทางนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ารถมันติดขนาดหนักจนต้อง เราต้องแบบจอดนอนข้างทางหรือเปล่า เพราะว่าถ้าง่วงเราก็ไม่แนะนำให้ ให้ขับ
ใช่ๆ
ฝืนขับด้วยยังไงก็อยากให้จอดพักจอดนอนได้ แต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องจอดนอนอย่างปลอดภัย แล้วก็ไอ้ประเด็นของ resort ต่าง ๆ ที่อาจารย์บอกด้วย วิธีป้องกันก็คือถ้ามัน มัน เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เครื่องเหล่านี้มันเผาไหม้ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่า วิธีป้องกันเวลาเราไปพักที่ resort ต่าง ๆ ป้องกันสิ่งนี้เกิดขึ้นต้องทำยังไงคะอาจารย์
ก็อย่า อย่าให้ห้อง ห้องน้ำเป็น อ แบบปิดทึบอะค่ะ พยายามแบบถ้ามี
อืม
อ่า ที่เป็นหน้าต่างที่มันระบายอากาศก็เปิดออก ให้ ให้อากาศที่พวกเนี้ย
อืม
vent คือระบายออกไป
อื
เท่านั้นเลยค่ะ
ม อืม
ค่ะ อาจจะต้องระวังหน่อย เพราะว่ามันจะมีสักรายสองรายต่อปีตามภูสูง ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
โอ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
ต้องดูเรื่องของอย่า อย่าแบบปิด ปิดอยู่ในห้องน้ำนาน
ปิดทึบ ปิดทึบเลย
ๆ หรือว่าบางที่มันไม่มี ไม่มีกระจกในห้องน้ำ ก็ แล้วมันออกมาข้างนอกก็เปิด
เปิดหน้าต่างหน่อย
ก็เปิดประตูออกมาให้มันออก แล้วเราก็ไปเปิดประตูห้องนอนเราให้มันระบายออกไปอีกทีหนึ่ง
ใช่ๆ
แล้วเปิดหน้าต่างห้องให้มันระบายก็ได้
ๆ ใช่ ใช่ค่ะ
อา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ที่ ที่อาจจะนึกไม่ถึงนะอาจารย์คะ
แต่ว่าไม่ ไม่ใช่ตามที่ทุกโรงแรมแบบ
ค่ะ
เฉพาะบางโรงแรมที่ ที่ใช้ระบบ อ่า เครื่องทำน้ำอุ่นที่เป็นแบบอีกแบบหนึ่งอะค่ะ มันจะมีบางแบบอยู่
อืม มันมีชนิดของมันอืม
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นที่พูลเหรอคะอาจารย์
ที่สูง สูงมาก ๆ อะค่ะ ที่เราแบบ
อา
ที่ไม่ได้เป็นตามโรงแรมทั่วไป อะไรเงี้ย
เพราะ จะ จะให้เดาไม่ใช่เดาชี้นะ คือพูลที่สูง ๆ มาก ๆ เนี่ยมันจะต้องใช้เครื่องทำน้ำร้อนที่มันร้อนจัด ๆ ที่มันจะถึงจะสามารถทำน้ำร้อนได้เร็ว แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็แบบ ด ความร้อนที่สูง ถ ถึงจะสู้กับอากาศเย็นได้ เลยอาจจะมีเครื่องเฉพาะที่จะ จะมีการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นใครที่วางแผนไปพัก resort เล็ก ๆ หรือว่าแบบโฮมสเตย์ หรืออะไรที่แบบบนภูหรือบนภูเขาต่าง ๆ อันนี้อยากอาจารย์แนะนำให้ใช้วิธีการนี้
ค่ะ
มันป้องกันไว้ก่อน
ใช่ ๆ เพราะว่าจะมีบางรายที่แบบ
อืม
อ่า หมดสติไปเลย
อื
แล้วก็
ม
อ่า เสียชีวิตก็มีค่ะเพราะว่าได้ได้ก๊าซพวกนี้เข้าไปค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
อื ม ค่ะ อ่า งั้นก็คือนี่คือสิ่งที่อาจารย์อยากมาฝากในช่วงหน้าหนาว แล้วก็ช่วงปีใหม่ใน ใน ในปีนี้ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพในการที่ อ่า เราจะออกเดินทางท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่กับ พร้อมกับอากาศเย็น ๆ แบบนี้ค่ะอาจารย์
อ๋อ ค่ะ ก็ อ่า อยากให้ อ่า รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดเริ่มรู้สึก อ่า ไม่สบาย อาจจะต้องหยุด หยุดทริปชั่วคราว แล้วก็ลองตรวจให้แน่ใจว่าเป็นอะไรหรือเปล่าก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะคะ
อืม
รวมถึงฉีดวัคซีนด้วยนะคะ
อื มค่ะ
วัคซีนที่ช่วยได้ก็มีไข้หวัดใหญ่ วัคซีนโควิด
อา ใครยังไม่ฉีดก็มาฉีด
ค่ะ
วัคซีนโควิดตอนนี้ก็คือ อ่า เขาเรียกเกณฑ์มาตร จำนวนความถี่มันเป็นยังไงเหรอคะอาจารย์?
อ๋อ ตอน ตอนนี้เรา เรารอ เรารอ Monovalent ของอเมริกาเข้าอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องกระตุ้น เขาก็แนะนำตอนนี้ก็คือปีละครั้งแทน
ปีละครั้ง อืม ก็คือเหมือนไข้หวัดใหญ่เลยใช่ไหมคะอาจารย์?
ค่ะ ใช่ตอนนี้ Trend น่าจะไปทางนั้นแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
พูดง่าย ๆ ก็ฉีดพร้อม ๆ กันไป เลย ใกล้ ๆ กันเอ่อ
ใชๆ
วัน ปี่ละ หนึ่ง ครั้ง ปีละ หนึ่ง ครั้ง อะไรอย่างเงี้ย จะได้เป็นเกณฑ์ว่าจะได้จำได้
ค่ะ
ก็คือฉีดวัคซีนป้องกัน
ค่ะ
แล้วก็ดูแลสุขภาพเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
แล้วจะได้ไปเที่ยว ไปเที่ยวพักผ่อนได้อย่างมีความสุขอ๋อ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณหมอคุยเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยมากับหน้าหนาวเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เช็ก เช็กค่าฝุ่นก่อนออกเดินทาง
อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้ามันมีก็ใส่หน้ากาก
ใช่ อาจต้องใส่ช่วยนิดหนึ่งใน โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวค่ะเช่นโรคปอด
ค่ะอืม
โรคหัวใจ
อา งั้นก็ต้องป้องกันตัวกันนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มาก ๆ เลยค่ะ ที่มาให้ความรู้ เรียกว่าเป็นความรักและความห่วงใยในช่วงหน้า หน้าหนาวนี้ และก็ปีใหม่ที่จะมีการเดินทางในครั้งนี้ด้วยนะคะ มา
ค่ะ
อ่า ให้ความรู้กับคุณผู้ชมและประชาชนทั่วไป ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือสาระความรู้นะคะ คือความรักและความห่วงใยนะคะ ของอาจารย์หมอค่ะ และรายการคุยกับหมอด้วยนะคะ ที่จะมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูแลสุขภาพนะคะ ได้เดินทางอย่างปลอดภัย และก็เที่ยวในช่วงหน้าหนาวอย่างมีความสุขสุขภาพดีนั่นเองค่ะ ตอนนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ แต่คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยสามารถกลับมาติดตามได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมค่ะ นอกจากนั้นก็ยังสามารถรับชมสดๆนะคะ และย้อนหลังค่ะ ก็ได้ทางโซเชียลมีเดียของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง True ไอ ดี Facebook ไอ จี หรือ YouTube Channel นะคะ ทาง TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ ค่ะ ตอนนี้จุ๊มจิ้มและอาจารย์ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ